สวัสดีค่ะ ข้อความจากไพ่ถึงคุณเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เออ จะตรงกับข้อความจะตรงกับเรื่องราวในคลิปนี้หรือเปล่านะคะ สัญญาแรกเจ็ดถ้วยนะคะ The Magician ค่ะ อืม แปดคทานะคะ แล้วก็ เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็สามเหรียญค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะกำลังโฟกัสในสิ่งที่คุณฝันไว้ คุณมีเป้าหมายนะคะ แล้วคุณกำลังเรียนรู้หรือใช้ความรู้ของคุณนะคะ ในการทำเรื่องราวนี้นะคะ มันจะเกิดการก้าวหน้า คุณกำลังดำเนินชีวิตของคุณก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนานะคะ เออ คุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือเรื่องราวดีๆของคุณนะคะ เออ กำลังสู้นะคะ หรือกำลังหลบซ่อนปิดบังเรื่องราวของคุณเนาะ ไม่ได้บอกใครหรือไม่ได้เปิดเผยก็ได้ค่ะ จากสิ่งที่คุณกำลังฝันอยู่ในตอนนี้นะคะ เออ เป็น เป็นความลับที่คุณรู้อยู่แค่ตัวของคุณเองนะคะ กับเส้นทางของความฝันของคุณ อาจจะซุ่มซ้อมนะคะ หรือแอบศึกษาหาข้อมูลค่ะกำลังดำเนินการของคุณอยู่ในทิศทางการเจริญเติบโตจากเส้นทางของคุณ ในเรื่องราวของสิ่งที่คุณกำลังฝันไว้หรือจินตนาการในตอนนี้นะคะ คุณมีความสำเร็จค่ะ ในเรื่องราวของการเงินของคุณในตอนนี้ และกำลังต่อยอดพัฒนาไปในเรื่องราวของความมั่นคงในเส้นทางของการเงินของคุณนะคะ เออ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ คอนเซนเทรตในความฝันเนาะ อืม สัญญาณของคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีกุมนะคะ และสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ วันพุธ วันศุกร์นะคะ แล้วก็วันจันทร์นะ พลังงานนี้อาจจะตรงกับคุณนะคะ เออ เนาะ กับคนที่กำลังมีความฝัน แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะ แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ได้เปิดเผยนะคะ เป็น top secret เนาะนะคะ ข้อความถึงคุณนะคะ จากสำรับนี้นะ อยากจะบอกอะไรนะคะ กับเรื่องราวของคุณในตอนนี้ค่ะ โอ้ อืม อยู่ในโหมดนะคะ ดูซิทำอะไรอยู่นะคะ เออ อยู่ในหมวดส่วนตัวส่วนตัวค่ะ The Hermit ก็คือฤาษีนะคะที่จำศีลหรืออยู่ในโหมดของโลกส่วนตัวนะคะกำลังทำอะไรอยู่เงียบๆคนเดียวต้องใช้สมาธินะคะเออกับภาพแรกของคุณนะคะคุณอาจจะต้องใช้สมาธินะคะกับเส้นทางของความฝันของคุณเนาะกับเป้าหมายของคุณให้คุณใช้สมาธินะคะแทรกลงไปนะคะมันคือโลกแห่งความสุขของคุณคุณสามารถสรรสร้างหรือจินตนาการหรือสร้างสรรค์เรื่องราวของคุณนะคะตามใจชอบของคุณได้เลยค่ะนะอยู่ในโลกของคุณนะคะโลกนี้จะทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะกับภาพนี้นะ สัญญาณต่อมาค่ะ The Fool โอ้โห สำรับนี้จะมี The Fool สองใบนะคะ The Fool The Fool ใบนี้จะเป็น The Fool ที่เข้มแข็งมากๆเลย สตรองมากๆค่ะนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะก้าวหน้านะคะเออแล้วก็ไม่กลัวนะคะ กับปัญหาหรืออุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะ The Fool ภาพนี้คือ สตรองมากๆเลยนะการเริ่มต้นของคุณค่ะเนาะเพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีการศึกษาค่ะมีอาวุธมีอาวุธครบเครื่องนะคะเออมี option เยอะเนาะเออคุณจะไม่กลัวนะคะตอนที่คุณจะต้อง ลุยจะต้องรบหรือจะต้องสู้นั่นเองนะคะเออคุณค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะคะสัญญาณต่อมาค่ะโอ้โห Nine of Pentacles ค่ะ คุณมีทั้งความ abundance ก็ได้นะคะพูดเลยว่าคุณมีความสุขนะคะในตัวตนของคุณเองนะคะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยพลังงานของคุณนะคะกับ abundance ที่เกิดขึ้นโนภาพเนี่ยเนาะคุณมีความมั่งคั่งมั่นคงในตัวตนของคุณนะคะเออดูสิมันจะส่งผลค่ะให้คุณ เติบโตก็ได้เนาะเออ ความมั่งคั่งความมั่นคงนะคะจะนำพาการเจริญเติบโตความก้าวหน้ามาสู่คุณนะคะเออเนาะสัญญาณต่อมาค่ะก็คือเด็กถือถ้วยนะคะเออ สัญญาณของความรักนั่นเองค่ะหนึ่งถ้วยเนาะเออความรักเนาะตรงกับ Top Secret ของคุณเลยนะคะเออ ในเรื่องของความรักนะคะเออคุณกำลัง อาจจะต้องวางเห็นไหมคะวางดาบทั้งสองเล่มเอาไว้นะคะเออแล้วก็หอบหน้าที่ของคุณนะคะกำลังทำอะไรอยู่ท่ามกลางดวงจันทร์นะคะท่ามกลางสายลมนะคะที่คุณกำลังใช้ความพยายามของคุณในการต่อสู้นะคะเออแบบ Top Secret นั่นเองนะคะคุณมีความรักอย่างแน่นอนค่ะและคุณกำลังตั้งใจใช้ความพยายามของคุณเนาะ ถ้วยความรักของคุณถ้วยนี้ทำไมรู้สึกอ้วนจังนะคะ แล้วก็ใหญ่จังนะ ดูสิ มีอะไรสองตัวเล็กๆนะคะ อยู่บนโถถ้วยของคุณเนาะ คุณมีพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ อืม นะคะ คุณเก็บ ความรักนะคะ เก็บ memory เอาไว้เต็มโถเลยนะคะ โอ้ น่ารักมากๆเลยนะ เราถึงชอบอ่านไพ่เพราะว่า สะท้อนให้เรามีพลังมี power มากๆเลยนะคะ สัญญาณต่อมาค่ะ แปดเหรียญนะคะ โอ้โห คุณมีความตั้งใจมากๆเลยนะคะ เออ เป็นคนที่ตั้งใจนะคะ ดูสิ คุณเป็นคนที่มีสมาธิ คุณเป็นคนที่มีสติที่ดีมากๆเลยนะคะ กับมุมที่คุณจะต้องใช้ฝีมือของคุณนะคะ ในการทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เออ แปดเหรียญนะคะ แล้วก็กระทบกับในเรื่องราวของสิ่งที่คุณจะต้องพัฒนาต่อยอดต่อไป แปดเหรียญกระทบกับแปดไม้นะคะ คุณจะเกิดการเติบโตอย่างแน่นอนนะคะ อืม กับความ abundance ของคุณนะคะ ดูสิ โลกส่วนตัวของคุณในตอนนี้นะคะ เรารู้สึกถึง ความสุขนะคะ การได้เติมเต็มนะคะ ในส่วนที่คุณรัก ในส่วนที่คุณชอบค่ะนะ กับสิ่งที่คุณกำลังฝันนะคะ คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจในเส้นทางนี้อยู่ด้วยความรักของคุณนะคะ อืม เนาะ คุณจะต้องเติบโตอย่างแน่นอนค่ะนะคะ คุณกำลัง พัฒนานะคะ ในเรื่องของทั้งฝีมือด้วยค่ะ ในเรื่องของทั้ง อ่า หลายๆด้านก็ได้นะคะ เออ เนาะ กำลังเรียนรู้ กำลังพัฒนานะคะ อืม โอเค สัญญาณต่อมานะคะ จะเป็นอะไรดี พลังพิเศษสำหรับคุณหนึ่งใบนะคะ พลังงานพิเศษของคนช่างฝันนะคะ โอ้โห ราชาถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณฝันไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยความสุนทรีของคุณนั่นเองค่ะ เนาะ ด้วยการรีแลกซ์ ด้วยการผ่อนคลายนะคะ เออ เนาะ สิ่งที่คุณฝันไว้ค่ะ คุณจะได้พบกับสิ่งที่คุณอยากจะไป นะคะ สิ่งที่คุณอยากทาน สิ่งที่คุณอยากจะเล่น หรือสิ่งที่คุณอยากจะใช้ความสุนทรีที่เกิดขึ้นนะคะ ใช้ความรักในตัวตนของคุณนะคะ สร้างสรรค์นะคะ จินตนาการเรื่องราวในโลกส่วนตัวของคุณนะคะ เออ ด้วยการ image ขึ้นมาค่ะ กับราชาถือถ้วยนะคะ เออ คนที่มีการศึกษาที่ดี คนที่มีความรู้ความเข้าใจนะคะ พร้อมที่จะเติมเต็ม จินตนาการในชีวิตของคุณนะคะ ให้มันสมบูรณ์แบบนะคะ ในเรื่องราวที่คุณจะแต่งแต้มเข้าไปนะคะ กับ King of Cups นะคะ เออ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดำน้ำนะคะ ชอบเสียงเพลงนะคะ หรือชอบทานผลไม้น้ำผลไม้ได้หมดนะคะ อืม ขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ บนเส้นทางแห่งความฝันของคุณนะคะ รักตัวเองให้มากๆค่ะ อยู่กับความ abundance ที่เรา มีความหนักแน่นเชื่อมั่นในตัวตนของคุณนะคะ คุณจะเจอเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็จะเจอเรื่องราวแห่งการพัฒนาเกิดการก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการเขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ดูคลิปหน้าถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ